บทที่6เอวัมเมสุตังเอกังสมย,ยังพระควาภาราณสียังวิหารติอิสีปะตะเนมิคทายเตะ,ะตะตะรโะขพระควาปัญจวะวัคคีพิกขูอามันเตสีเทเทวเมพิกขเวอันตาปะภาชิเตนะเสวิตาพาโยจายังกาเมสุกามะสุขังลิ นุโยโคหินคัมโมโปทุชะนิโกะระอะนริโยอนะนัฏฐสันหิตโตโยจายัตตะลิกิอตะกิละมะถานุโพโคโทุโคอะนริโยอนะนัฏฐสันหิตโตเอเตเตพิกเวอุป โพตันเตอนุปคัมมะมัชชิมาปฏิปทาตถาคตเณอะภิสัมพุทธาจากขุกรณีญาณการณีอุปสมัมมายาอภินญ,ญาญะสมัมโพธายะนิพาทาะสังกัตติกตามาจะสาพิกขเวมัชชิมาปฏิปทาตถาคตเณอะภิสัมพุทธาจากขุกรณียานาการณีอุปสัมมายา อภินยญาสัมโพธายะนิพานายะสังวัตติอะยเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโขเสยยะถีทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมาการมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอะยังโขสาภิกขเววัตถิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานะกรณีอุปสามายะ อภินญยายสัมโพธ,ธายะนิพานายะสังวัตติอิทังโคปะณะภิกขเวทุกขงังอริยสัจจังชาติปิทุขขาชรา,าปิทุกขามะมะละนำปิทุกขงังโสกะปะริเวเทวะทุกขะโมทะมุสสะมุสุปายาสปิทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยัมปัดชิง ณละพันติตามปิทุกขังสังขิตเตนะปัจจุทะปาทานขันธาทุกขาอิทงังโขปะนะพิกขเวทุกขสะสมุทโยอริยสัจจังยายังตันหาโปโ,ปโนพระวิภานันทิราคะสะหคตาตะตะระตะตะราพินันทินีเสยยะทีทางกามตันหาภวะตันหาพระวิ วิภะตันหาอิทังโขปะนะพิกเวทุกขะนิโรธอริยสัจจโยตัสายะว,วะตันหายะเอสะสะอะเสสะวิราคะนิโรโธาโคปะตินิสัตโขมุติอนาละโยอิทังโขปะนะพิกขเวทุกขะนิโรธาข้ามิมีปฏิปทาอริยสัจจังปะยะมีวะอริโย อัฏถังคิโกมัคโขเสยยะถิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกปปสัมมาวาจสัมมากรรมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทางทุกข์อริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนัณสุเตสุทเมสุจักขุงอุทะปาทิญาณังอุทะปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาฏิอาโลโกอุทปาธิตังโขปะนิทางทุกขขังอริยสัจจัง ปะรินเยยันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรมเมสุจักคุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคูปะนี้ทั้งทุกครังอริยสัจจังปะริญญาตันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรมเมสุจักคุงอุทปาธิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิ อีทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจันติเมพิขเวปุเพอนานุสูเตสุทเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปนิทังทุกขะสมุทโยอริยสัจจังปะหาตพันติเมพิขเวปุเพอนานุสูเตสุทเมสุจักขุงอุทปาธิญาณังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโข ปัญทังทุกขะสมุทัยูอริยสัจจังปะฮีนันติเมพิกขเวปุเพอนานุสุเตสุธมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาธิวิชาอุทาปาทิอาโลโกอุทาปาทิอีทางทุกขะนิโรธอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธรมเมสุจักขุงอุทาปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทาปาทิวิชาอุทาปาติอาโลโกอุทาปาทิตังโคปัญทังทุกขะนิโรธโยอริยสัจจัง สัจฉิกะตับพันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธเมสุจักขงอุตปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปา,าธิวิชาอุตปา,าธิอาโลโกอุตปา,าธิตังโคปะนิทางทุกขะนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุธเมสุ จกักขุงอุทปาทิยานังอุทาปาทิป um ัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขานิโรธาามินิปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเวปุเพอนันุสุเตสุทเมสุจักขุงอุทปาทิยานังอุทาปาทิปัญญาอุทปาทิวิชาอุทปาทิอาโลโกอุทาปาทิตังโคปะนิทังทุกขานิโรโธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง พาเวตพันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธเมสุจักขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโขปะนิทางทุกข์นิโรธาามินีปฏิปทาอริยสัจังพระพาวิตันติเมพิกเวปุเพอนานุสุเตสุธเมสุจักขุงอุทปาธิยานางอุทปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิยาก กะวียันจะเมพิกเวอีเมสุจะตูสุอริยสัตอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตทงังธวาทาสาการังยะถาภูตังยานทัสนังณวิสุณสุวิสุทงังอโหสิเนวะตาวหังพิกเวสะเทวเกโลเกสามาะเกสะพระรหามเก สัตสมณะ,ะพระลาหะมณิยปชายะสะเทีวะนุสายะอนุตลังสัมมาสัมโพธิงอะิสัมพุทโธปัญญาปัญญาสิงยะโตจะโขเมพิกเวอิเมสุจะตูสุอริยศัจเจสุเอวันติปริวัฏถังทวาทะสาการังยะถาภูตังยานาทศนังวิสุสุวิสุทังอะโหสิ อะทาหังพิกเวสัตวเกโลก,กีสามาลกีสภะระหามเกสะัตสะมณะระราหามนิยาปะชายะเทวะสัตวะมนุษยสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมโพสัปปัญญาปัญจัญญาสิงญานัจจะปะณะเมทัสนังอุทะปาทิอะ อะกุป,ปาเมวิมุติอะยะมันติมาชาตินัตถิธานิปุนภะวิปุนภะโวติอิทะมะโวจะพระขวาอัตตะมาอัตตะมะนาปัญจะวัคคียาพิขูพระขวะโตภาสิตังอภินันทุงอะอิะมัตสะมินจะปะนะ เวยยกะระนัสมิงพันยะมานีอายัสะโมโกนทันยะสะวะวิระชังวีตะมะลงังธรรมะจักขุงสัพพันตังมิโรธธรรมมินปีปะวัตติเตจะกภะคะวะตาธรรมะจักเกภุมมาเทวาสัทธะมนุษาเวสุงเอตมัมภะคะวาตา พาราณสิยังอิสิปะเตนะมิคามิคาทายะอนุตลางธรรมะจากกลางปวัตติตงังอปวัตติยังสะมะเน,นะวาพระราหะมะเน,นะวาเทเวนะวามาลีนะวาพระราหะมุนาวาเกนะจิวาลูกะสมินติภูม,มานางเทวานางสัตทังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธามนุษยเวสุงจาตุม,มหาราชิกานาง เทวานางสัตว์ทางสุตวาตาวะติงสาเทวาสัทธรมนุสาเวสูงตาวะติงสานางเทวานางสัตว์ทางสุตวายามาเทวาสัทธะมนุสาเวสูงยามานางเทวานางสัต <processo> ว์ทางสุตวาตุสิตาเทวาสัตธมนุสาเวสูง ตุสิตานางเทวานางสัตทังสุตวานิมารตีนางเทวาสัทะมนุษาเวสงนิมมารตีนางเทวานางสัตทังสุตวาปะระนิมมิตะวะสาวตีเทวาสัทธมตุนาเวานสูงสุปะระนิมิตะวะสววตีนางเทวานางสัตทังสุตวาพระละพระหะ เทวาสัตถมานุสาเวสูงเอตัมภควตาภารานะสิยังอิสิปะตะเนมิขทายอนุตลังธรรมาจากกางประวติตังอปวติยังสมเนนะวาพระรหมะเนนะวาเทวะเทเวนะวามาเลนะวาพระรหามุนาวาเกะจิวาโลกาสมินติอหิตะอิติหะเตนะ ขณะเตีนะ,นะมุมุมหมุต,ตนะยาวะพะละหามะโลกาทัตโทอัพภพุคัตชิอัยัญจะทะสะสะหัสาลีโลกาทาตุสังกัมปิสังกัมปิสัมปะกัมปิสัมปะเวทิอัปปามาโนจโละโอลาโลโอภาโสโลเก е ปาตุระโหสิอติกรรมเมวะ ทเทว,วานาังทเทว,วานุภาวังอะทะโคภะควาอุทานาังอุทานีสีอัญญาสิพระวโตโกณทันโยอัญญาสีวะตะโพโกณทันโยติอิติหิทางอายะสามโตโกณทันยัสาอัญญาโกณทันโยเตวะนามังอะหิอะโหสีติ